สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ พาทุกท่านมารับชมเป็นรถเก๋ง Toyota Soluna Vios นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Vios ตัวแรกนะคะทุกท่าน มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ สียังสวยอยู่นะคะ ราคา แปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคะ ขับสนุกช่วงล่างดีนะคะภายในก็ยังสวยๆนะคะ แผงประตูก็ยังสวยๆอยู่เลยค่ะทุกท่าน ขับทางไกลได้สบายนะคะ ภาษีปี หกสี่ ค่ะ สีสันภายนอก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ภายในก็ยังสวยนะคะ คอนโซลหน้าก็ยังสวยๆ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ เบาะเดิมๆเลยค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ ด้านกระโปรงหลังก็กว้างๆกันเลยค่ะใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ ยางยังใหม่อยู่นะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ไปใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยนะคะ Toyota Soluna Vios นะคะ Vios ตัวแรกนะคะทุกท่าน แปดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยๆนะคะ ห้องเครื่องนะคะ เครื่องเดิมๆค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะเป็นเบอร์โทรของเจ้าของนะคะ อยู่ใต้คลิปนี้ ท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการนัดดูรถนะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ สายตรงถึงเจ้าของที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการติดต่อเจรจานะคะ ทุกท่าน มีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ มีเล่มนะคะ Toyota Vios แปดหมื่นสี่พัน บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ รถสวยๆสภาพดีนะคะ สวยทั้งภายนอกและภายในนะคะ ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นสีสันสเกิร์ตชุดแต่งไฟสวยๆนะคะ ครบๆเลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ แนะนำให้ไปรับชมรถยนต์คันนี้เลยนะคะ Toyota Vios นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีไม่มีปัญหานะคะ ทุกท่านมีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆค่ะ ภายนอกภายในยังสวยยังพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ